ประเทศชาติเป็นที่กำเนิดที่อาศัยของเรา เป็นที่อำนวยอิสรภาพ เสรีภาพ และความสุขสบายทั้งปวงแก่เราทุกคน ไม่ว่าเพศใด วัยใด ไม่ว่าพลเรือน หรือทหาร จึงควรรู้สึกสำนึกว่าเราเป็นเจ้าของ ทั้งมีหน้าที่ที่จะต้องทำนุบำรุง และป้องกันรักษาไว้ให้เจริญมั่นคงไปโดยตลอด พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำการ เมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2519 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันขึ้น 14 ข้ามเดือน 10 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง โฉมใหม่การท่องเที่ยว หลังวิกฤตโควิด -19 ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงนี้ที่สถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกยังไม่ดีขึ้น แต่การท่องเที่ยวกลับเป็นมิตรกับเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนามากกว่ามนุษย์ เพราะการเดินทางในแต่ละครั้ง สามารถเป็นสาเหตุของการแพร่เชื้อครั้งใหญ่ได้ การหยุดอยู่กับที่และเว้นระยะห่างทางสังคม จึงเป็นกลวิธีหยุดยั้งการแพร่กระจายของเชื้อ ทว่าแม้ทางกายภาพเราจะอยู่บ้าน นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ ดูซีรีส์ ไถหน้าฟีด Facebook พร้อมฉากกินข้าวแบบเหงาๆ แต่จิตใจของเรากลับเรียกร้องออกไปโบยบิน อยากไปท่องเที่ยว อยากพบเจอสิ่งใหม่ๆ ต้องการอิสรภาพ อิสระที่จะไปที่ไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ได้มีการคาดการณ์กันว่าหลังวิกฤตโควิด -19 ผ่านพ้นไป โฉมหน้าการท่องเที่ยวจะไม่เหมือนเดิม หรือถ้าจะกลับมาเหมือนเดิม ก็คงใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ปี กว่าทุกอย่างจะเข้าที่ นักเดินทางจะถามหาความปลอดภัยและความสะอาดมากขึ้น ภาพสายการบินที่มีผู้โดยสารเต็มลำทุกที่นั่ง อาจไม่ปรากฏให้เห็น และนี่คือสิ่งที่เราคาดว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะเป็นไปอย่างไรหลังวิกฤตโควิด -19 ผ่านพ้น ความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเที่ยวแบบไหน พักที่ใด นักท่องเที่ยวจะถามหามาตรฐานความสะอาดมาเป็นอันดับแรก ผู้ประกอบการจะต้องสื่อสารประเด็นนี้กับนักท่องเที่ยวทั้งหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาด หรือมาตรการดูแลแขกที่มาพัก ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจและเชื่อมั่นให้แก่แขก ซึ่งหากทางผู้ประกอบการไม่เน้นย้ำและสื่อสารเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้ว ก็ยากที่จะเรียกลูกค้าให้กลับมาใช้บริการได้ ท่องเที่ยวทางเรือจะถูก แต่ยังไม่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวใหม่ๆมากพอ ก่อนวิกฤตโควิด -19 อาจกล่าวได้ว่าการเที่ยวเรือสำราญกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น มีเรือลำใหม่จ่อคิวเปิดตัวเต็มไปหมด แต่เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสโคโรนา ภาพลักษณ์ของเรือสำราญอาจจะไม่สะอาดมากพอ เนื่องจากในช่วงระบาดมีเรือหลายลำเป็นต้นเหตุของการแพร่กระจายครั้งใหญ่ เรือจะต้องมีมาตรฐานความสะอาดที่ชัดเจน จับต้องได้ การกินอาหารแบบบุฟเฟ่ตามห้องอาหาร ต่อไปอาจไม่ได้รับความนิยม และบริการเสิร์ฟอาหารถึงห้องพัก อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่า ที่ทำให้นักเดินทางกลับมาเที่ยวทางเรืออีกครั้ง ราคาที่พักจะถูกลงกว่าเท่าตัว และใช้เวลาเกือบ2 ปีในการกลับมาเรทเดิมอีกครั้ง หลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 เราจะเห็นว่าผู้ประกอบการโรงแรมที่พัก ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมก็ดี โฮสเทลก็ดี ออกมาปรับราคาลดลง ชนิดที่ว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ตั๋วเครื่องบินถูก ที่นั่งโล่ง และทริปแบบธุรกิจจะฟื้นตัวก่อนเพื่อน เพื่อกระตุ้นให้คนออกมาท่องเที่ยวและใช้เงินกับธุรกิจของตน เช่นผู้ประกอบการโรงแรม ค่าตั๋วโดยสารของสายการบินต่างๆ จะมีราคาถูกลง มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม พร้อมทั้งสามารถเปลี่ยนแปลงวันเวลาได้ง่ายขึ้น แม้การกักตัวจะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายกระหายการเดินทาง แต่แน่นอนว่าพวกเขายังคงกังวลเกี่ยวกับความสะอาด และยังคงต้องการการเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อความปลอดภัย บรรยากาศระหว่างบินในช่วงแรกจึงไม่แออัด นั่งแบบที่เว้นที่ และลดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกเรือและผู้โดยสารให้มากที่สุด ซึ่งการกักตัวและเว้นระยะห่างทางสังคมทำให้ผู้คนอัดอั้นและอยากเดินทาง แต่ทริปแบบพักผ่อนจะยังไม่เฟื่องฟูในช่วงแรก การเดินทางเพื่อเจรจาธุรกิจจะฟื้นตัวก่อน เพราะต่างคนก็อยากมุ่งหมายให้ธุรกิจของตนพ้นวิกฤตโดยไว ส่วนประเด็นปัญหาเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวล้นเมือง การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เคยเป็นประเด็นก่อนช่วงโควิด -19 ระบาดจะถูกคิดวิเคราะห์และทบทวนมากขึ้น ท่านผู้ฟังคะ นี่เป็นบางส่วนของโลกท่องเที่ยวที่จะเป็นไปหลังวิกฤตผ่านพ้น หลายผู้ประกอบการจะหายไป เช่นเดียวกัน หลายผู้ประกอบการก็จะถือกำเนิดขึ้นจากการระบาดครั้งนี้ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร ผู้ที่ยืนหยัดภายใต้พายุโหมจนผ่านพ้น จะกลายเป็นผู้แข็งแกร่ง ระยะนี้ถ้าคุณอดใจไม่ไหว อยากไปเที่ยว เราขอแนะนำให้เปิดอินเทอร์เน็ตท่องโลกจากที่บ้านไปก่อน มีพิพิธภัณฑ์ดีๆ และแหล่งท่องเที่ยวสวยๆ เปิดให้บริการท่องโลกเสมือนจริงฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมากมาย ดูไว้แล้วเก็บไว้เป็น wish list พ้นระยะกักตัวเมื่อไหร่ เอา list พวกนี้ปักหมุดไว้แล้วไปเที่ยวกันค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 1 กันยายน เป็นวันที่ 244 ของปี หรือวันที่ 245 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 121 วันในปีนั้น วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2258 พระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งฝรั่งเศส เสด็จสวรรคต หลังจากครองราชย์นานถึง 72 ปี วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2482 กองทัพเยอรมันบุกครองโปแลนด์ นับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุโรป วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2533 สืบ นาคเสถียร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ยิงตัวตายในบ้านพัก เพื่อเรียกร้องให้คนในสังคม หันมาสนใจปัญหาการทำลายป่าและสัตว์ป่า ต่อมามีการกำหนดให้วันที่ 1 กันยายน เป็นวันสืบนาคเสถียร
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใหญ่ที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคน เท่านี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ กองเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือด